สวัสดีครับ รหัส 1166304620428 นาย Ph_Theeranon เทืองทานะครับ จะมาอธิบายข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 นะครับ เขียน SQL นะครับ แสดงชื่อวิดีโอเรื่องใดได้รับความนิยมจากลูกค้าสูงสุดนะครับ มาครับ เราจะทำการค้นหากันครับว่าวิดีโอเรื่องอะไรนะครับ เป็นเรื่องที่ลูกค้านะครับ ได้รับความนิยมจากลูกค้าสูงสุดนะครับ แล้วก็ select นะครับ เลือกตารางวิดีโอเลยครับ วิดีโอ v dot นะครับ v dot ย่อมาจาก v ย่อมาจากวิดีโอนะครับ v dot name นะครับ column name from ก็ from จากวิดีโอนะครับ วิดีโอ แล้วก็ตั้งชื่อเล่นตัว v นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการจอยครับ จอยตารางเช่ามานะครับ rental นะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าลูกค้า ถ้าวิดีโอนี้ไป กี่ครั้งนะครับ ถ้ามากก็แปลว่าโอเควิดีโอเรื่องนี้ได้รับความนิยมนะครับ ก็ v dot เลยครับ v dot ก็วิดีโอ num เท่ากับ dot video number นะครับ เป็นการจอยตารางนะครับ ให้มาเข้าร่วมด้วยกันนะครับผม แล้วก็จากนั้นนะครับเราจะทำการ group by นะครับ group นะครับ group by นะครับจัดกลุ่มนะครับผม ก็จากกลุ่มวิดีโอก็จะมี วิดีโอ num นะครับ แล้วก็ vname นะครับ โอเคครับ แล้วก็ order by นะครับ order by เพื่อทำการ เรียงนะครับ เรียง อันดับว่าเราจะได้เรียง จะได้รู้ว่าอันนี้อันดับสูงสุดนะครับ ขึ้นต้นมาอันแรกก็แปลว่าอยู่อันดับสูงสุดเลยนะครับ โดยใช้คำสั่งที่ว่า DESC นะครับ เรียงอันดับจาก มากไปน้อยนะครับ โอเคครับ ได้แล้ว ก็เรื่องแรกนะครับ ที่มีการเข้ามาสุดก็คือ Gone with the Beast นะครับผม เรื่องที่ 2 ก็จะเป็นเรื่อง Attack of the Killer Tomatoes นะครับ เรื่องที่ 3 ก็จะเป็นเรื่อง Alien Surfer นะครับ เรียงตามอันดับ แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าจำนวนครั้งที่ มีการเช่าเนี่ยเข้าไปเท่าไหร่นะครับ ถึงรู้ว่าเรื่องนี้อันดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งเขาได้ครับ คำสั่งเขา แต่ดอกจันครับ ทั้งหมดเลย โอเค แล้วก็ตั้งชื่อตารางว่า rental total แล้วกันนะครับ โอเคครับ โอเค ก็ได้มาแล้วนะครับ ก็มีการเข้าไปทั้งหมด 2 เรื่องนะครับ Gone with the Beast นะครับ 2 เรื่องก็แปลว่าได้รับความนิยมเยอะสุดเลยครับ ก็เรื่องที่เหลือก็ที่ 1 เรื่องนะครับ 1 เรื่องรองลงมาครับ ก็เราสามารถดูได้จากดูจากตารางวิดีโอก่อนก็ได้ครับว่าโอเคเรื่อง Gone with the Beast นะครับ นี่ครับ 11111 นี่ครับรหัสนี้โอเค แล้วเราก็ทำการไปดูที่ตาราง rental นะตารางการเช่านะครับนี่ครับมีการเช่า2ครั้งเนี่ยการเช่า2ครั้งนะครับลูกค้าคนละคนด้วยนะครับ ก็นี่แหละครับคือการแสดงวิดีโอที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับจบการนำเสนอข้อที่ 3 แล้วครับขอบคุณครับ